สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศการซ้อมนะครับผม พรุ่งนี้อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ครับพี่น้องครับศิลปินเอ้าสวัสดีคุณสายใยนะครับผม คุณสายใยกำลังท่องบทอยู่นะครับสวยมากเลย
จ้า ท่องบทค่ะ
สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
หน้าหวานมากตอนนี้
แต่ก่อนหน้ายังไงพี่
แต่ก่อนมันไม่หวาน
มันหน้าดุเหรอ
ไม่มันไม่หวานเท่านี้
เหรอ
ตอนนี้หวานแล้ว
ใช่ไหม
สวยแล้ว
อยากได้หวานกว่านี้อะ
ไม่เอาพอแล้วขนาดนี้ อยากได้หวานกว่านี้ก็ไปซื้อน้ำตาล
เอา
ซื้อน้ำตาล
เอาน้ำตาลมากินใช่ไหม
เออ
แล้วก็ให้มดขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ มด เดี๋ยวมดก็ขึ้น
อันนั้นเขาเรียกว่าเบาหวานออกนะพี่
พี่น้องครับศิวดลก็เคร่งเครียดมากเลยกับบทนี้นะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะได้รับบทนี้นะครับ บทอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันวันพรุ่งนี้นะครับผมไลฟ์สดปิดสาวหน่อยเป็นวันแพร่
โดย
แม่ติ๋มแล้วก็ได้บทแล้วนะครับผม
บทคนป่วยพี่น้องบ่ได้ยาก
ฮะ
บทป่วยข้อศอกกระแสะบ่ได้ยาก
เข่ากับชีวิต <laughs> บ่แม่นเข่า <laughs> บ่แม่นเข่ากับ
เฒ่าคือเขาก็
เข่ากับชีวิต
ที่บ้านมาเฒ่ากับชีวิต
บ่แม่นเข้ากับชีวิตที่เฮาแบบว่าต้องรับบทโศกบทหยังสินะ
เจ้าอย่ามาแบบเฒ่าได้คำว่าเฒ่าเว้าบ่ก็เจ็บเด้
เออ
พอแล้วหมู่ฟังมา
บ่ บ่ได้เว้าคำว่าเฒ่าเด้ย้านมันเข้าเจ้าของนำอะนะ
โอ้ยคันว่าเฒ่าข้อยสร้างลบคลิปเลยเด้
<laughs> มันฟังไหม
เออ
มันเข้ากับชีวิต
เออบางซั่นเนี่ย
เข้ากับชีวิต
หูแว่วนะวันว่าเฒ่านะ
สู้เขาสู้เด้อเฮาสู้เด้อ
สู้ๆๆค่ะสู้ตาย
สู้ตายครับเป็นกำลังใจให้ติ๋มนะครับ ครับพี่กล้วยก็มาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผม
กล้วยครับสวัสดีพี่ต้นนะครับผม
ครับใจ
ปวดเมื่อแอวเมื่อคืนเนี่ย
เต้นพูดเนาะ
ฮะ
เห็นยายเต้นมาพี่น้องมาขึ้น
<laughs> กระดูกรัดคอกกอกกอกแล้วไหม
เต้นมาธรรมดาแล้วลงพื้นเราเฮ็ดจังซี่
เต้นท่าใด
เดาพื้นเดาพื้น
ไหม
เต้นท่าใดครับยาย
บอมัน
ยายเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
บอมันปวดแอวแล้ว
นอนเมียบเข้า
เขาเห็นนังกัน
เมียเจ้าเนาะ
เขาเห็นนังกัน
แข่งกับแม่ติ๋มเลยมื้อคืน นี่ภาพสดแข่งกับแม่ติ๋มเลยมื้อคืนนี่
เอาก็แข่งตัวเขา
บ่เห็นจักเที่ย
เฮาย่านเขาว่าเฮาเฒ่าเนาะเฮาก็แข่งเด็กหน่อยตัวเนาะ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอ้ย มันเจ็บแอวก็มากินยาเอาถามมัน เขาเห็นหยังกันเขาแบ่งหยังกันอ่ะ ฮะเขาแบ่งหยังกัน เออ ฮอตเฮ็ดหยังอ่ะ ฮะ
อยากรู้ตามไปดู
อะไร
จ้าเฒ่าแก่เพิ่นขายน้ำอ้อย
เออดีเด้ดีเด้
ก็เลยเอิ้นเล่ามาเบิ่ง
คนจะขายน้ำอ้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ
โอ้ นี่ละนี่ละอันเครื่องบดน้ำอ้อย
เนี่ยครับก็เลยไปซื้อมาเมื่อวานนี่สิ
ใช้อุปกรณ์มันบ่นี่
อันนี้มันเป็นแบตเตอรี่อันนึงครับมันใส่ได้ทั้งไฟฟ้าทั้งแบตเตอรี่ไหมออกนอกพื้นที่เลยพ่อแม่
โอ
สมมุติ้ว่าสิไปตลาดคลองถมไปหยังสิก็สามารถ มันใส่ได้สองระบบ
อืม
คันมีหม่องใดมีไฟฟ้าก็เสียบไฟฟ้าหม่องใดบ่มีเขาก็ถัดไปใส่ท้ายรถจังซี่ ไปตั้งน้ำขางถนนจังซี่
โอ้ข้างถนนบ่มีไฟฟ้าเนาะก็ใส่แบตเตอรี่
บ่มีไฟฟ้าก็ใส่แบตเตอรี่ได้เลยครับ ชาร์จเทื่อนึงเต็มก็ได้6ชั่วโมง
อันนี้คือเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับผม
น้ำอ้อยสดแม่นครับ
หมื่นกว่าเว้ยอันนี้ดีแท้
เครื่อง
13,000เป็นสแตนเลสบ่เขาขี้เมียงว่าซั่นว่าครับ
เข้าแต่สนิม
เขาแต่สนิมโอ้ยบ่แม่น
โอ้
<laughs> สนิมก็บ่เขา
โอ้คือมาแรงแท้เนาะ
เบิ่งพี่น้อง มีบ่เต็มรถอะหยะ
ยังอีก
หมด
หั่ง
อันนี้รถโอ้รถฮอตดี้เนาะ
รถเอาผาดพู้นเด้
ฮะเดี๋ยว
เอาผัดอันเก่า
ผมประธานเดี๋ยวยี่ห้อแม่บาทนี่พี่น้อง ปาด เอา กำลังคอยนึกว่าหุ้นใด
เอาผาด
แม่พี่น้องเอาผาดครับ
ไม่ใช่ธรรมดาผมได้พระเอกฮอตดี้ไม่ใช่ธรรมดา
ปาด ไม่นึกว่าแกจะขี่เอาผาด ปาดสุดยอดเลยว่ะ
รถ อะไรไป เสีย
ปาด
งต่อไว้
บ่
<laughs> เสียงต่อบ่
มีปัญญาบ่มีปัญญาดอกปาดพี่น้องครับเอาผาดครับพี่น้อง
บ่ล่างผมด้วยพี่น้องครับ
บ่ต้องล่างดอก โอ้ นี่พี่น้องครับ ครั้งแรกนะครับที่เห็นรถ ฮอตดีขี่เอาผาดครับพี่น้อง ปาดมาตรฐานดีครับพี่น้องออนซ่อนรถเขาปาด โศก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  มุนชัยเอ้ย มุนชัยเอ้ย มุนชัย
นะฮะ
เอาคนเอาคนอันนั้นพะแน่
คนยังคนมา
คนเอาคนพะแน่
พี่แต่ผมเดี๋ยวน้ำ
บ่อย่าฟ้าเบิ่งขอ
เอา
เหล้า
คนหนักแข่งพะแน่ เอาผาดแม่นี่ ค่านี่3 ล้านกว่าพี่น้อง
อันนี้ว่าเอาคนหนักแจ้งดอกอันนี้
ต้น3 ล้านกว่านะครับ
ดึงคนหนักแข้งไว้กัน
พอคนหนักแข่งบ่ครั้ง
เอาป่ะคนยังก่อย้ายบ่โอ้ยแห้ง
ขนหอย <laughs> เอาคน ครับตอนนี้กำลังสอบนะ
เอามาฉากสามค่ะ 13 ค่ะ
ฉาก 3นะครับผม
มาค่ายมวย
โอเคอยู่นะโอเคอยู่ได้อยู่โอเคอยู่ ครับ
มาค่ายมวย
ปาดข่ายมวย ปาดหนักมวย
กูเอ๊ะกู
ต้นเอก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 
คนเอกไปไหนอ่ะ
เอก นักมวยโอ้
กูเอ๊ะมาดิกูเอ๊ะมาเลยมา
ต้นเอกเขมวรชัยมาเร็ว
วรชัยวรชัย นี่ล่ะ
ต้นเอกเขมวรชัย
แม่ขายมวยเป็นตะยานแต่ว่าคือโอ้เขา อ่ะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ยแม่ อาร์ตนักมวยไหม เชื่อไหมเรื่องนี้ใครสมบทบาทที่สุด
ใช่
เอกรัตนบุรี
สมมงไหน
เพราะมันเป็นนักมวย
กระเป๋าแต่ว่าก่อน
เดี๋ยว นักมวยเนี่ยกินเข่าได้ด้วยนักมวยเนี่ย
โตทำเงินได้นี่
เราตัวทำเงินเปล่า เนี่ย
ไม่ต้องอ่านหรอก
จำได้เหรอสุดยอดมากเลยอ่ะ
ไม่มีบทครับ
ไม่มีบทเลยเหรอ
คิดเอาเลย
โอ้ยเก่งมากเลย
เป็นอะไรอันแรกพี่บอกว่าไงอันแรกก็คือ
นี่ก็ตูนคุยกัน
เห็นเขาเลยคุยกันไม่เป็นซุ่มนักมวยชายเป็นผู้พวกมูม้วนเลยจืบแล้วก็นั่งยืนตรวจยืนตรวจไปเอ้ยมึงตั้งขาขึ้นนี้ footwork อะ footwork จะสิแหม่ feel แบบตอนมวย
Footwork footwork ก่อน footwork ก่อนเออ
ย่างสำรวจไปสิบอ เอ้ย footwork อะ
โอ้ย
อะไรนะนี่สิแหม่
ตอนนี้
เป็นซุ่ม
แดนเซอร์
ตกใจตกใจเบิด
มวยกับสัญญาณอ้อมไป ให้มันได้วรชัยสอ อะไรนะวรชัย
เกียรติกมลชัย วรชัยเกียรติกมลชัย
วรชัย
ABC
ABC
ซื้อขาย
สุดยอดเลย
ในกล่องของเขา นักมวยบ้านครับนักมวยเบอร์ท็อปของค่ายมวยตัวใหญ่ นักชื่อดังชื่อดังเลยนะเขาเลย
บัวขาวเหรอ
บอกว่าคำที่ตัวท็อปเลยไม่อย่าง
ตัวท็อปนักมวยที่เก่ง
ตัวท็อปเป็นยังไง
ต้องถามเอกแล้ว
เออแซมประจำค่ายเข้าประมาณนั้นแหละไว้มัน
เฮ้ยแล้วแต่ที่สร้างประจำค่ายของหน่อย
เบาไทยตัว
ตื่นเช้ากินข้าว วินัยให้มันเรียบร้อยสอนที่มันถ่ายเรื่องสิ่งไหนสอนว่าอะไรนะไหนไอ้ผู้ต้น ไหนพอมาซ้อมนี่หน่อย ตกกันนิดนึงอ่ะผู้ชมไปซ้อมอีก
เตะเตะเตะตบเตะเตะ
แล้วก็ว่าใช่หรอมาพูดดิครับโอ้ เข้ามาทีหลังผมมีเขาบอกสวัสดีครับ
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องนะครับ
เองครับ
สุดยอดนะครับ นี่คือบรรยากาศตอน
เขาซ้อมมาดีมากเขามาช้าแต่เขามีวินัยเขาซ้อมมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
เราซ้อม ช่วงแรกแล้วก็ช่วงเย็นก็จะซ้อมใส่
ชาซีชาซี ชาซี ชาซี วัด ก็วัดแก้ม วัดแก้มแล้วก็วิก มันเป็นปัญหา น้องต้นค่ะ
สู่เขาเด้อเฮ้
สู่ ก่อนตีใน
คนตี คนตีพัดรุ่ง
ก่อนบัดรุ่ง ก่อนบัดรุ่ง
เจ้าบทหลายของหมูเด้อเจ้าเอาจื้อให้มันได้เด้อ
โอ้หลายหลายหลาย
ดีมากลูก ต่อไปพ่อแก่เข้ามาก็จะให้แกนี่แหละก็จะให้เองนี่แหละดูแล โนราของเรา
ได้เลยครับพ่อ
หมอลำโนราของเราหมอลำ
หมอลำมันจะใส่อีก
หมอลำโนราของเรา
คณะโมดคณะโนรา
คณะโนราของพ่อนี่แหละก็ใช่เองนี่แหละ
ปล่อยไกลได้การ
พ่อแก่ทัก
ทุกข่อยจะชิวหัวมือเจ้าเองนะไว้พี่
คอยได้จิว่ามันยังปิยพร เอาเป็นกำลังใจซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องนะครับผม รับรองว่ามันโอ้ยเอาครับพี่น้อง เอามากเลย แต่ละคนได้บททุกคนนะครับ บททุกคนเลยนะครับผม พี่ท่านพี่ นี่ครับผม สมาชิกเรา ติดตามดาวยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ติดตามดาวยูทูบเบอร์ของเรานะครับ อันนี้น้องอุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้บทอะไร
เป็นมโนราค่ะ
มโนรา
เสียงดังมาก
น้องนัทได้บทอะไรสวัสดีครับ
ครับผม
ได้บทอะไร
เดี๋ยวเป็นลูกไส้ของแม่
พระเอกใช่ไหมเป็นพระเอกใช่ไหมนี่เป็นคนอีสาน
เป็นคนตายครับ
คนตาย
คนตาย
โอ้
ได้นานแล้วนี่เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ฝ้าย
ปายค่ะ
ป้าเอาปายเหรอปายได้บทอะไรลูก
ไปได้บทเป็นน้องพี่ก้อยค่ะ
มีขี้เมาไหมรอบนี้
ไม่มี
น่าจะเอาบท
รอบนั้นเชื่อไหมว่า
ชีวิตจริงมากเลยเนาะ
ไม่รอบนั้นทำการบ้านเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โน
เดี๋ยว
ไม่รอบนั้นทำการบ้านเยอะมาก
โอ้โห
จริงแบบว่าแบบรับบทหนักมากว่าจะเล่นเหมือนหรือเปล่า
เดี๋ยว ก็เลยไปร้านเหล้าทุกวันใช่ไหม
ตอนนี้ก็ว่าให้นี่ตลอดก็ไปซ้อมไง
อ๋ออ๋อซ้อมอ๋อซ้อม
ซ้อมเพื่อจะมาเล่นบนเวที
ซ้อม ซ้อม ออกมาดีมาก
เห็นไหมเต็มที่กับงานนี่เต็มที่ไหมเนี่ย
สุดยอด
ไม่ใช่พี่
อะไรใช่ได้อยู่
นี่ไหมนี่ก็เต็มที่กับงานไงเพราะว่าแบบไปซ้อมก็มา
แต่ล่าน้อยคือมากเลย
อืมใช่
ไม่ปกติก็พี่ก็เห็นซ้อมอยู่ข้างห้องบ่อยมากเลย
ว้า
แหกปากอยู่นั่นแหละ
คนละห้องหรือเปล่า
เออ
ไม่ก็ซ้อมไงซ้อมซ้อมเพื่อจะมาแบบมาเราเต็มที่กับงานนะ
เออ พอออกมาแล้วมันโอเคเนาะ
มันโอเคไหมเห็นไหมมันรับบทหนักมากเราต้องซ้อมไง
เหมือนชีวิตจริงมาก
ใช่
อ่ะขอบคุณ <laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผมบรรยากาศยันซ้อมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพรุ่งนี้ 20 แล้วนะครับสวัสดีครับ